สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้าเป็นแม่มดกันจ้า เริ่มจากการเอาแป้งข้าวเหนียวค่ะ มาปั้นให้เป็นจมูกค่ะ จากนั้นใช้กระดาษทิชชู่แปะไปบนจมูกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผสมกับกาวเลยจ้าให้มันแน่นๆ ปั้นคางกันเลยค่ะ คางแหลมๆกลมๆของแม่มด แปะลงไป จากนั้นใช้กระดาษทิชชู่เหมือนเดิมจ้า ผสมกาว แปะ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 ให้มันยึดติดกับคางของเรา แล้วก็ใช้สำลีค่ะ ทับอีกครั้งหนึ่งให้คางดูกลมมน จากนั้นก็เขียนริ้วรอยกันเลยจ้ะ เขียนริ้วรอยบนใบหน้า แล้วก็นำเอากระดาษทิชชู่นี่แหละ มาแปะแปะแปะบนแก้มทั้งสองข้างกับหน้าผากนะคะ จะได้แม่มดเฒ่านะคะ ที่น่าขรุขระน่ากลัวมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วเอาครีมรองพื้นมาแปะซ้ำอีกครั้งหนึ่ง น่ากลัวหรือยังเนี่ย เขียนคิ้วเลยใช้สีดำนี่แหละเขียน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 ลงไป ให้คิ้วมันเข้มๆไปเลย แล้วก็เอาอายแชโดว์สีดำแล้วก็สีน้ำตาลจะมาตกแต่งบริเวณใบหน้าอีกครั้งหนึ่ง ตามริ้วรอยริ้วแก้มเนี่ยใส่ลงไปเลยให้มันดูแก่ๆ แล้วก็ทำตากลมโตนะคะ เอาสีดำนี่แหละมาระบายตานะคะ ให้ดูกลมโตแล้วก็น่ากลัวสะพรึงมากยิ่งขึ้น อายแชโดว์สีขาวๆทองๆนี่ค่ะ ทาเปลือกตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ตาดูชัดเจน แล้วก็ทาลิปสีดำจากที่ขอบปาก ปัดแก้มด้วยบลัชออนนะคะ สีดำเอามาปัดนะคะ ให้กรอบหน้าดูชัดเจนมากยิ่งขึ้น เสร็จแล้วก็สยายผมเลยจ้า เอาเสื้อคลุมลูกนั่นแหละค่ะ มาคลุมหัวเพราะเราไม่มีหมวก <laughs>